I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
น้องเขินเนาะ
เขินค่ะ
น้องทำไมนี่มันไม่เคยเขินเลยอ่ะ
หวังเขาบอกว่าหวังหวังดีใช่ปะหวังของพี่หวังเดียวที่มีหวังว่าอยากจะโอนเงินเข้าบัญชีน้องจังเลย
โอ้
อ่ะโอเคนะคะอย่าลืมนะคะ ขออ่ะ เขาบอกว่าอย่าลืมใส่ชุดแต่งงานนะคะอย่าลืมให้สองคนนี้ใส่ชุดใส่ชุดแต่งงานตอนไลฟ์คอลลาเจนนะคะ
โอ้
สัญญา
โอ้
ถ้ารอบหน้าสัญญาถ้ารอบหน้าสองคนนี้ไลฟ์คอลลาเจนตั๊กให้ใส่ชุดแต่งงาน
โอ
อ่ะเดี๋ยวตั๊ก้ทำตามที่พูดให้เดี๋ยวโทรหาร้านครเซนโดลาดพร้าวเลยค่ะพรุ่งนี้เอวเท่าไหร่บอกพี่ค่ะพรุ่งนี้จัดค่ะจองกระถินมาเลยเอ้ยไม่ใช่จองขันหมากพูดผิด
โอ้ กระถินมาแล้วหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวจองขันหมากอ่ะหนูใส่เวลนะ รอบหน้าสะพรึงค่ะรอบหน้าสะพรึงนะต้องขอบคุณสองสาวไอ้สองสาวไอ้สองสาวคือเมียหลังกับหรือว่าเมียหลังกับกับในเงินหรือยังไง
โอ้โห
เนย
เอา
ต้องขอบคุณคู่บ่าวสาวของหนูดีกว่า
นี
เอาชุดขาวอ่ะ
่
ขอบคุณชุดคู่บ่าวสาวมากเลยนะคะที่มาร่วมงานอ่าไลฟ์โกโก้นะคะ
ขอบ นะขอบคุณมากๆเลย
อ่าเขาบอกว่าจัดงานจัดจัดชุดเจ้าสาวให้หน่อยได้ไหมคะคู่นี้ อ่ะหนูต้องถามก่อนถ้าพี่จัดให้ใส่ได้ไหม
จะได้ไหมคะพี่
ถือไหม
แล้วแต่น้อง
เออไม่เป็นไร
ไม่น้องน้องถือไหม
ไม่ถือค่ะไม่ถือไม่ถือ
หนักใช่ปะถือแล้วหนักก็
ไม่
ถือแล้วหนักก็เลยไม่ถือ
เลยไม่ถือ
อ่ะเขาไม่ถือโอเคแล้วมึงถือไหมโบ
ฮะ
มึงถือวะ
หนูหิ้วให้เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเตรียมชุดไว้ให้ค่ะคอลลาเจนนะใครเป็นผู้จัดการ
พี่จอนค่ะ
อ่ะ จอยเดี๋ยว add ไลน์กับเลขาเดี๋ยวล็อกคิวคอลลาเจนต่อค่ะ ล็อกไลน์เลขาโอเคนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้คู่นี้เขากลับไปพักผ่อนก่อนที่เหลือเจอกับแม่ตั๊กและเมียหลังเมียหลังสายเด้าค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะน้องเบียร์เราก็
ขอบคุณค่ะ
เปิดเพลงเด้าให้ดูกัน
กอดกอดเป็นกำลังใจให้
อ๋อขอบคุณนะคะ
ได้สร้างบ้านเร็วๆนะคะได้สร้างบ้านเร็วๆนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาแม่
อ่ะให้พี่เบียร์กอดคนนี้ให้พี่เบียร์กอดเป็นกำลังใจให้คู่นี้ด้วยค่ะ
ครับอ่ะ
อ่ะคู่นี้ให้พี่เบียร์ให้ในเงินก็ให้พี่เบียร์กอดนะอ่า
ขออวยพรนะครับก็ให้เงินก็สมหวังตามที่จะตั้งใจหมายนะครับ
ให้ได้สร้างบ้านเร็วๆนะคะ
ครับผม
ทั้งสองทั้งสองคนเลยนะ
เออน่ารักมาก
ขอบคุณมากพี่
ค่ะ
ครับยินดีมากๆครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมบ้านวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ได้ได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไป โอเค
โอเค
ครับผม
นี่ อ่ะปิดกล้องหรือว่าเอามือถือไว้นี่
หัวใจ เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็นดังโชคชะตา
I'm a big,
สบตาเท่านั้น
girl in a big, big
รู้เลย
world. It's not a big, big thing.